สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนทุเรียนนะครับ เนื้อที่ 3 ไร่เศษเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่ติดกับคลองชลประทานเลย สวนนี้อยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สุดหน้าสวนเราก็จะติดกับคลองชลประทาน น้ำในคลองชลประทานก็จะปล่อยจากเขื่อนมาให้นะครับ มีน้ำใช้ตลอดปี ในสวนเราก็จะไม่ต้องเสียเนื้อที่ในการขุดบ่อนะครับ สามารถปลูกทุเรียนได้เต็มพื้นที่เลย สวนก็จะติดอยู่กับถนนสาธารณะนะครับ ที่เป็นถนนสายเลียบคลองชลประทานนะครับ ลักษณะของที่ดินสวนนี้ก็จะสูงกว่าถนนประมาณ 2 เมตรได้นะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ก็เหมาะที่เลยที่จะเอาไว้ทำเป็นสวนบ้านสวนนะครับ มีทุเรียนปลูกไว้ให้แล้วเต็มพื้นที่นะครับ ทุเรียนก็ให้ผลแล้วทุกต้นนะครับกำลังออกดอกออกผลเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูในสวนนะครับ ไฟฟ้าก็พร้อมเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา เพื่อนบ้านซ้ายขวาเลย มีทุเรียนพันหมอนทองเต็มพื้นที่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 3 ไร่เศษ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนเลยนะครับ 3 ไร่เศษ มีทุเรียนพันหมอนทองเต็มพื้นที่กำลังออกดอกกำลังขึ้นลูกทุกต้นเลยนะครับ มีกำลังขึ้นหนามเลยนะครับ ทุเรียนพันหมอนทองเต็มพื้นที่ อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกเขาชะเมาด้วยนะครับ เดินทางจากสวนไปเที่ยวน้ำตกก็ประมาณ 10 กิโลเมตร อยู่ในชุมชนเข้าจากถนน4เลนเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยมาสวน ถ้าจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณ 160 กิโลนะครับ การเดินทางเข้ามาก็สะดวกสบายมากๆเลยกำลังขึ้นลูกเลยนะครับ ทุกต้นเลย ซื้อแล้วปีนี้ก็มีทุเรียนไว้รับประทานไว้แจกเพื่อนฝูงหรือว่าไว้ขายได้เลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่เศษนะครับ มีทุเรียนเต็มพื้นที่ น้ำแหล่งน้ำก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ติดกับคลองชลประทานนะครับ มีน้ำปล่อยจากเขื่อนมาให้ใช้ตลอดปี สวนก็ร่มรื่นนะครับ เขียวขจีเลย สามารถที่จะมาปลูกเป็นบ้านสวน ได้เลยนะครับ ซื้อแล้วก็มีคนดูแลรับดูแลทำสวนให้นะครับ หรือว่าจะมาซื้อแล้วอยู่เอง ก็เหมาะสมเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านก็มีแล้วก็ไม่ไกลศูนย์ราชการอำเภอแกลงนะครับ ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ เข้ามาก็ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง แล้วก็เพื่อนบ้านติดสวนเราก็มีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับ 3 ไร่เศษมีทุเรียนเต็มพื้นที่ ตรงนี้ก็จะมีปรับพื้นที่ไว้ด้วยนะครับ สามารถที่จะสั่งบ้านน็อกดาวน์มาตั้งได้เลยนะครับ บริเวณริม บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำสำรองนะครับ ที่ เป็นบ่อที่ปูผ้า PE ไว้นะครับสำหรับสต็อกน้ำที่เรา ดูดจากคลองชลประทานหน้าที่ดินนะครับ ขึ้นมาไว้สต็อกในสวน ตรงนี้นะครับก็จะมีบ่อ ผ้า PE อยู่นะครับ แล้วก็มีปรับพื้นที่ไว้สำหรับตั้งบ้านน็อกดาวน์ได้เลย ทุเรียนก็สมบูรณ์นะครับกำลังออกดอกออกลูกเลย หาเนื้อที่สวนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่นะครับ แปลงนี้ 3 ไร่เศษนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 1,200,000 บาทนะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็ยินดีพาต่อรองราคากับพี่เจ้าของโดยตรงนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สูงสูงกว่าคลองชลประทานประมาณ 2 เมตรได้นะครับ เป็นที่เนินเลยรับลมได้ดีเลยนะครับ เหมาะสมเลยที่จะเอาไว้เป็นบ้านสวนไว้พักผ่อนยามเกษียณนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ เป็น สวนทุเรียน แปลงไม่ใหญ่นะครับ ดูแลไม่ยาก มีคนรับดูแลให้ด้วยนะครับ ร่มรื่นนะครับสวนก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ รูปแปลงสวยเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนสาธารณะตลอดหน้าที่ดิน ถนนก็ติดกับคลองชลประทานนะครับ สามารถเอาน้ำมาใช้ในสวนเราได้ตลอดเลย ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองไว้เต็มเนื้อที่เลยนะครับ 3 ไร่เศษ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ครุฑแดงนะครับ พร้อมโอน ที่ก็ จะสูงกว่าด้านหน้าถนนสาธารณะที่เลียบคลองชลประทานนะครับ เหมาะที่จะเอาไว้ทำเป็นบ้านสวนเป็นสวนทุเรียน ไว้พักผ่อนนะครับ มีทุเรียนพร้อมที่จะออกลูกและไว้ ปีนี้มีลูกให้ทานได้เลยนะครับ ทั้งสวน ที่ดินก็สวนเราก็จะออกจากทางสาธารณะเส้นนี้ไปประมาณไม่ถึง 200 เมตรนะครับ ก็จะเป็นทางลาดยางเส้นที่จะไปน้ำตกเขาชะเมานะครับ การเดินทางไปสู่ราชการอำเภอแกลงก็ประมาณ 7-8 กิโลเท่านั้นนะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านที่ดินสวนผลไม้ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือต้องการให้ไปรีวิวช่วยทำการตลาดขายบ้านขายที่ดินให้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับ ขอบคุณครับ